เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอามาฟัง case study กัน คุณพ่อและคุณแม่มีบุตรทั้งหมด4คน ท่านทั้งสองเป็นคนใจบุญชอบทำบุญทำทาน ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อยท่านก็ทำหมด ครอบครัวผมทำธุรกิจเม็ด พลาสติก ซึ่งคุณพ่อเป็นคนดูแลกิจการและธุรกิจก็ไปได้เรื่อยๆเนื่องจากคุณพ่อทำงานเก่งและหมุนเงินเก่ง แต่ความราบรื่นของครอบครัวก็เปลี่ยนแปลงไป เรื่องมีอยู่ว่า วันที่ 29 มกราคม 41 ตรงกับวันตรุษจีน พ่อกับแม่และญาติๆฝ่ายพ่อ ได้ไปเที่ยวกับทัวร์ที่เกาะกูดจังหวัดตราด พ่อเล่าให้ฟังว่า เช้าวันที่ 30 มีโปรแกรมไปหัดดำน้ำดูปะการัง มีการสาธิตการใช้หน้ากากดำน้ำแล้วก็ให้ทุกคนทำตาม โดยมีการสาธิตบริเวณชายหาด ความลึกประมาณแค่เอว ในช่วงที่ทุกคนกำลังก้มลงดูผิวน้ำอยู่ แม่ผมก็ได้ก้มลงดูน้ำ แม่ได้ขาดอากาศหายใจ แล้วก็ได้จมลงไปโดยไม่มีใครเห็น จนกระทั่งพ่อผมได้เห็นว่า ร่างของแม่ได้ลอยอยู่อย่างผิดสังเกต และได้ช่วยแม่ขึ้นจากน้ำ ปั๊มหัวใจให้ฟื้นก็ไม่เป็นผล เรือเร็วได้นำร่างแม่ไปขึ้นฝั่งที่จังหวัดตราด โดยมีพ่อนั่งไปด้วย หมอบอกกับพ่อว่าโอกาสน้อยมากที่จะฟื้น พ่อได้ตัดสินใจเอาฮอ มารับแม่ไปส่งที่โรงพยาบาลกรุงเทพ หมอบอกว่าสมองแม่ตายบางส่วน แม่พูดไม่ได้ต้องเจาะคอ ทานอาหารเหลวทางสายยางที่จมูก ไม่รับรู้อะไรขยับแขนขาไม่ได้ คุณแม่ก็นอนป่วยเป็นเจ้าหญิงนิทรามาจนถึงปัจจุบันนี้6 ปีแล้ว จากวันที่แม่เป็นเจ้าหญิงนิทรามาประมาณ10 เดือน ในปีพฤศจิกายน 2541 พ่อก็เริ่มมีอาการเพ้อ พูดคนเดียว ญาติได้พาพ่อไปส่งโรงพยาบาลธนบุรี ตรวจร่างกายก็ไม่มีอะไรผิดปกติ มีเพียงอาการเจ็บคอกินอะไรไม่ได้ เจ็บหัวเข่าข้างขวา โดยไม่มีสาเหตุแน่ชัด วันหนึ่ง ผมได้อยู่เฝ้าพ่อที่โรงพยาบาล เวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม พ่อเริ่มมีอาการเพ้อมาก พูดจาวกวน ตามมองเพดาน พูดกับใครก็ไม่รู้ ไม่ยอมนอน พยาบาลก็ได้ให้ยานอนหลับทาน1 เม็ด ประมาณเที่ยงคืน ทานแล้วพ่อก็ยังไม่หลับ ยังคงเพ้อหนักขึ้น ลุกจากเตียงเดินรอบห้อง พูดเสียงดังจนผมคุมพ่อไม่ไหว พยาบาลคนเดิมก็ได้นำยานอนหลับมาฉีดให้พ่ออีก1 เข็ม ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 5:00 น.พ่อก็หลับไป ตอนเช้าพยาบาลคนเดิมได้มาปลุกผมให้ตื่นดูพ่อ ตอนนั้นผมตกใจมาก ตัวพ่อแข็งเย็นเสียชีวิตไปแล้ว โดยไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร ผมได้เสียพ่อไปในวันที่ 22 ธันวาคม 2541 ในปีนั้นทั้งปีมีแต่เรื่องร้ายๆแม่เป็นอัมพาต พ่อก็เสียชีวิต และพอดีกับเวลานั้นเป็นช่วงค่าเงินบาทลอยตัว ทำให้ธุรกิจที่ไม่มีพ่อดูแลต้องกระเทือนไปด้วย ตอนนั้นผมอายุได้ 25 ปี เรียนอยู่มหาวิทยาลัยรามคำแหงปี 3 และน้องๆก็ยังเรียนหนังสือไม่จบ มันเป็นความสูญเสียที่หนักสำหรับผมและน้องๆอีก3 ผมและน้องๆทุกคนช่วยกันดูแลกิจการที่บ้านต่อจากคุณพ่อและคุณแม่ พร้อมก็ต้องรับภาระหนี้สิน เป็นเงินเบิกเกินบัญชีธนาคาร และเงินที่พ่อไปเล่นแชร์ไว้เป็นสิบๆวง ผมจำได้ ตอนสมัยเรียนอยู่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้มีเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งเป็นผู้หญิง ซึ่งนับถือเจ้าแม่กวนอิม และสามารถทรงเจ้าได้ด้วย โดยเวลาทรง ก็จะไม่เสียเรื่องนึง มาเข้า และหากใครถามคำถามอะไรก็จะสามารถ ตอบได้หมดแล้วก็ถูกด้วย เด็กผู้หญิงคนนี้ได้ชวนผมและเพื่อนๆรวม4 คน ไปช่วยกันสร้างตำหนักของเจ้าแม่กวนอิมที่ปากช่องจังหวัดโคราช ซึ่งน้องคนนี้ต้องการคน8 คน เพื่อไปช่วยกันสร้างตำหนักดังกล่าว โดยการมาร่วมกันนั่งสมาธิและจัดหาทุนในการก่อสร้าง แต่หาได้เพียง4 คนเท่านั้นคือผมและเพื่อนอีก3 คนที่เรียนด้วยกัน และในครั้งนี้ก็ได้มีการสาบานร่วมกัน โดยมีเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นคนนำ หากว่าใครปลีกตัวแยกออกจากกลุ่ม ก็ขอให้มีอันเป็นไปต่างๆนานา ต่อมาแม่ของเพื่อนหนึ่งในนั้นได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งแต่ก็หาย เพราะเด็กคนนี้ได้ใช้พลังจิตช่วยไว้ แม่ของเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ได้เสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งปากมดลูก ส่วนผมเองนั้นถือว่าเจอสภาวะที่หนักที่สุด คำถาม ก่อนที่จะเสียชีวิต ทำไมคุณพ่อจึงมีอาการเพ้อ คุณพ่อโดนของหรือเปล่าครับ คุณพ่อเสียชีวิตด้วยสาเหตุใด ผมมีโอกาสได้บวชหน้าไฟคุณพ่อเป็นเวลา2 เดือน คุณพ่อได้รับบุญที่ผมบวชให้หรือเปล่าครับ และท่านได้ไปอยู่ที่ไหนมีความเป็นอยู่อย่างไรผมจะสามารถช่วยพ่อได้อย่างไร เพื่อจะให้ท่านได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ พ่อกับแม่ได้ทำกรรมอะไรร่วมกันมาหรือเปล่า หรือว่าเป็นกรรมของแต่ละคนครับ คุณแม่มีวิบากกรรมอะไรครับ และผมควรทำอย่างไรต่อไปดี ที่จะช่วยคุณแม่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งทางกายและทางใจ และควรทำบุญอะไรให้แม่จึงจะหายเป็นปกติได้ครับ กรรมจากการสาบานในการสร้างเจ้าแม่กวนอิมนั้นมีผลอะไรกับผมบ้างครับ ผมควรดำรงชีวิตอย่างไรจึงจะสามารถที่จะดูแลกิจการของคุณพ่อคุณแม่ให้มีความเจริญรุ่งเรือง และสามารถดูแลน้องๆให้มีความเป็นอยู่ อย่างมีความสุข เหมือนสมัยที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ครับ นี่ก็เป็น case study สั้นๆสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ เอาเรามาฟังฝันในฝันกัน ก่อนเสียชีวิต พ่อไม่ได้เพ้อ แต่เป็นบุพกรรมของพ่อ ที่เคยมอมเหล้าเพื่อน เรื่องมีอยู่ว่าในอดีต ท่านเป็นพ่อค้า ได้ทำการลงทุนร่วมกับเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งต่อมา พ่อก็คิดจะฮุบกิจการทั้งหมดเป็นของตนเอง จึงวางแผนที่จะจัดการเก็บเพื่อน โดยมอมเหล้าเพื่อนที่บ้านของตัวเอง จนเพื่อนของตัวน่ะหมดสติ แล้วจึงเอาผ้ามาปิดปากปิดจมูกและรัดคอ จนเพื่อนขาดใจตาย เป็นการฆ่าอย่างแนบเนียน โดยบาปกรรมนี้ ก่อนพ่อจะเสียชีวิต จึงขาดสติและเพ้อ ท่านเสียชีวิตเพราะหัวใจวายตายจ้ะ ตายแล้วในช่วงแรกก็คล้ายๆคนขาดสติ กายละเอียดเดินเรื่อยเปื่อยอย่างไร้จุดหมาย บุญยังไม่ได้ช่อง กระทั่งได้บุญจากการบวชของลูกจึงทำให้กรรมค่อยๆคลาย และได้สติกลับคืนมา กอบกับบุญที่ตัวท่านได้ช่อง จึงได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฟส 3เป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองจ้า ภายหลังก็ได้รับบุญทุกๆบุญที่อุทิศไปให้ ก็ทำให้ท่านมีสภาพดีขึ้น ให้ทำบุญไปให้ท่านเรื่อยๆทุกบุญ ท่านก็จะยิ่งมีสภาพดีขึ้นไปอีกจ้า คุณแม่ ท่านมีบุพกรรมในอดีต ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพ่อ เป็นกรรมส่วนตัวของท่าน เรื่องมีอยู่ว่า ตอนที่ท่านเกิดเป็นผู้ชาย ในชาตินั้น ท่านไปอาบน้ำกับภรรยา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีเรื่องระหองระแหงกันมาก่อน เมื่อไปอาบน้ำก็มีปากเสียงกัน ตัวท่านโกรธ ก็เลยกดภรรยาให้จมลงไปในน้ำ โดยไม่ได้มีเจตนาว่าจะฆ่า ต้องการแค่สั่งสอนเท่านั้น แต่ปรากฏว่ากดนานไปหน่อย ทำให้ภรรยาขาดอากาศ และก็เป็นเจ้าหญิงนิทรา ซึ่งตัวเองก็เสียใจมากเพราะไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าให้ตาย จึงดูแลภรรยาเป็นอย่างดีกระทั่งภรรยาเสียชีวิต โดยวิบากกรรมนี้ ชาตินี้จึงมีอาการคล้ายๆ ภรรยาในชาตินั้นคือ อยู่ๆก็เกิดหน้ามืดในน้ำเพราะกรรมตามมาทัน และก็ได้กลายเป็นเจ้าหญิงนิทราในปัจจุบันนี้จ้า ลูกก็ควรทำใจให้สงบ และก็คิดว่า มันเป็นวิบากกรรมของท่านที่ท่านทำมาเอง และก็หมั่นสั่งสมบุญทุกบุญ และอธิษฐานจิตให้ท่าน หนักก็เป็นเบา แต่ชาตินี้คงไม่หายแล้วจ้ะ ถ้าท่านหมดอายุขัยก็ให้ท่านไปดี ในภาวะอย่างนี้ตอนนี้ลูกก็คงทำได้แค่นี้แหละจ้ะ การที่แม่ของเพื่อนแต่ละคน เจ็บไข้ได้ป่วยและตายไป ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการสาบานกัน ระหว่างเพื่อนๆทุกคนกับน้องผู้หญิง ที่เป็นร่างทรงของเจ้าแม่กวนอิมหรือเสียเรื่องนึงหนึ่ง เพราะแต่ละคนก็มีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวลูกเองก็เป็นเช่นเดียวกัน ที่มาอยู่ในสภาวะลำบาก ต้องรับผิดชอบ สูงในขณะนี้ก็เพราะกรรมส่วนตัวของลูกเองจ้า ในอดีตลูกน่ะเป็นคนเก่ง ที่เกิดในครอบครัวนักธุรกิจ ซึ่งมีความเชื่อมั่นในตนเองสูงมาก เวลาพ่อแม่ในชาตินั้นแนะนำอะไรก็ตาม ด้วยความปรารถนาดี ก็มักจะบอกกับท่านทั้งสองว่ารู้แล้ว พ่อกับแม่ไม่ต้องมายุ่งหรอก เพราะ ผมก็โตแล้ว สามารถรับผิดชอบงานได้ไม่ต้องมายุ่งมาเกี่ยว แม้ไม่มีพ่อแม่ผมก็สามารถทำได้ พูดบ่อยๆก็ทำให้พ่อแม่เนี่ยเสียใจ โดยวจีกรรมนี้แหละ ตอนนี้มันมาลงล็อกประจวบเหมาะ กับวิบากกรรมของพ่อแม่ในชาตินี้ตามมาทัน ก็เลยต้องมาเหนื่อยหน่อยละจ้า ให้อดทนนะลูกนะ โดยกำลังใจอันสูงส่ง แล้วก็ใช้ดวงปัญญาแก้ไขปัญหา พร้อมก็อยู่ในบุญให้มากๆอีกทั้งต้องมีความกตัญญูด้วยจ้า ดูแลคุณแม่ที่ยังอยู่เนี่ยให้ดี ก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
สาธ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตี้สั้นๆคืนนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพกันเลยจ้ะ
ุ
ที่พ่อลูกก่อนจะเสียชีวิตมีอาการเพิ่มไม่ได้โดนของหรือไสยเวทใดๆแต่เป็นกรรมเก่าในอดีตชาติ ในอดีต พ่อของลูกเกิดเป็นพ่อค้า ได้ทำการค้าร่วมหุ้นกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนี่เป็นภาพสมมุติทั้งนั้นนะจ๊ะ ภายหลังอยากจะฮุบกิจการค้าทั้งหมด จึงวางแผนฆ่าโดยการมอมเหล้า จนหุ้นส่วนเมาหมดสติ แล้วก็ปิดปากรัดคอตายอย่างแนบเนียน เมื่อหมดสติแล้วก็ผ้ารัดคอปิดปากและจมูกจนขาดใจตาย ด้วยกรรมที่มอมเหล้าจึงมีการเพ้อขาดสติในชาตินี้ เพราะเข้าส่วนในการรัดคอปิดปากและจมูกจนขาดใจตาย จึงทำให้เป็นโรคหัวใจวายเสียชีวิตในที่สุดจ้า ช่วงเสียชีวิตใหม่ๆยังขาดสติ เดินเลื่อนลอยไปเรื่อยๆบุญที่เคยทำจึงยังไม่ได้ช่อง เพราะกรรมยังปิดอยู่ แต่ด้วยบุญที่ลูกบวชให้ หลังจากเสียชีวิตจึงทำให้ค่อยๆได้สติ บุญยังได้ช่องไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฟส 3แม่ของลูกมีเศษกรรมในครั้งที่เคยเกิดเป็นผู้ชาย มีภรรยา มักจะมีปากเสียงกันบ่อยๆวันหนึ่งไปอาบน้ำด้วยกันที่ริมน้ำเกิดทะเลาะกันจึงจับภรรยากดน้ำเพื่อให้หยุดพูด ด้วยความโกรธจึงเผลอกดนานไปหน่อย จนทำให้ภรรยาขาดอากาศหมดสติ แล้วก็รีบพาขึ้นจากน้ำ หลังจากนั้นภรรยาก็เป็นเจ้าหญิงนิทรา ต้องคอยดูแล จนเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา ด้วยเหตุนี้แม่ของลูกจึงเป็นลมหมดสติขาดอากาศในน้ำและเป็นเจ้าหญิงนิทราในชาตินี้ วิบากกรรมนี้แก้ไขไม่ได้นะจ๊ะในชาตินี้ ให้ลูกทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา เอาบุญให้ท่านบ่อยๆและอุทิศให้ครูเวรของท่านจ้า การที่เพื่อนแม่แต่ละคนป่วย บางคนหายบางคนไม่หาย ก็เป็นกรรมของแต่ละคนไม่เกี่ยวกับร่างทรง เหตุที่ลูกต้องมารับภาระหนักตั้งแต่เรียนยังไม่จบเพราะวจีกรรมชาติในอดีต ลูกเคยเกิดในครอบครัวพ่อค้า แล้วก็ตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ได้หัดทำการค้าด้วยตนเอง ซึ่งพ่อแม่ในชาตินั้นพยายามเข้ามาช่วยดูแล แต่ตัวลูกก็ไม่พอใจ มีความรู้สึกว่าพ่อแม่เข้ามาก้าวก่าย และด้วยความใจร้อนก็ได้กล่าววจีกรรมต่างๆทำให้ท่านต้องเสียใจเช่น ผมทำเองก็ได้ไม่ต้องมายุ่ง หรือไม่ต้องมีพ่อมีแม่มาช่วยผมผมก็ทำได้ ด้วยกรรมนี้เองมาประจวบเหมาะกับกรรมของพ่อแม่ในชาตินี้ จึงทำให้ลูกต้องรับภาระหนักในกิจการครอบครัวตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ ให้ตั้งใจสร้างบารมีและทำงานด้วยความขยันอดทนฝึกฝนซื่อสัตย์ ก็จะประสบความสำเร็จได้จ้า
สาธุ